สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาบอกวิธีหาเบ็ดกีตาร์สีดำนะว่ามันทำยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปทำเนี่ย เราจะต้องเตรียมของก่อนนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะ เราจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงในน้ำตกอะไรพวกนี้นะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยมันมันจะมีอยู่ สาม อย่างนะฮะ เริ่มแรกก็คือจะต้องมีเงินก่อนเจ็ดล้านห้านะ หรือว่าเงิน เจ็ดจุดห้า เอ็ม อย่างที่สองเนี่ยเราจะต้องมี Enchant Relic นะครับ เป็น Chaotic นะ จะเป็นแบบนี้เนาะ หินสีดำนั่นเองฮะ ส่วนวิธีได้ก็ ให้เราเนี่ยนำเบ็ดอะไรก็ได้นะครับของเราเนี่ยไป enchant นะ ให้มันติด Chaotic นะ Chaotic เนี่ยมันจะเป็นสถานะนี้นะครับ เห็นไหม สถานะสีดำเนี่ยมันจะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิด Mutant Chaotic นั่นเองนะ ก็คือเอาเบ็ดที่ติดสถานะ Chaotic ไปตกให้มันได้หินแค่นั้นเองฮะ มันอาจจะได้ยากเลยนะ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละเม็ดเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมงเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีทำที่แบบนี้แหละ ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมาที่เกาะมัสโกฟก่อนนะครับ เพราะว่าเขาต้องการปลาตัวหนึ่งนะ ในการผ่านภารกิจ นั่นก็คือเออเหมือนเขาชื่ออะไรปลาดุกอะปลาดุกปลาดุกไปเดี๋ยวพี่ไปตกเลยแล้วกันนะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอะ มาที่เกาะมัสโกฟฮะ เราสามารถได้ตกแถวตรงที่เราเคยตก alligator นะ แถวนี้เลยฮะ ตกไปก่อนเลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ พี่ไม่อยากจะขึ้นลงขึ้นลงน้ำตกเนาะ เอาแบบว่าทีเดียวแล้วมันเสร็จไปเลยอะ ไป เดี๋ยวพี่ขอหาปลาแป๊บหนึ่งอะโอเคนะ ตอนนี้ผมตกได้ catfish แล้วนะ ไป หน้าตา catfish มันประมาณนี้นะครับ อันนี้มันติดสถานะ chaotic ด้วยนะ ก็คือสถานะวุ่นวายที่มัน แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย chaotic ส, สถานะเดียวกันนะฮะ สถานะปลาสีดำนะครับ วุ่นวายเนาะ เตรียมไว้เลยฮะ ไป ของก็พร้อมแล้วฮะ จากนั้นเราก็ต้องไปหาน้ำวนนะฮะ น้ำวนเจ้าเก่า ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็เตรียมของอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราของครบหรือยังฮะ เงินเจ็ดล้านห้า Enchant Relic Chaotic หนึ่งเม็ด แล้วก็ปลา catfish นะฮะ สามอย่างเนาะ ถ้าเราเตรียมของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปหาน้ำวนได้เลยนะฮะ น้ำวน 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 ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวรอมันเกิดแป๊บหนึ่งฮะ หลังจากที่เราเจอน้ำวนแล้วก็โดดลงไปได้เลย หลังจากที่เรามาที่ The Depths แล้วเนี่ยเราจะต้องไป ไปถ้ำใหม่นะฮะ เดินมาตรงนี้เนาะ ผ่านหินสีแดงฮะ มันจะมีสะพานขึ้นไปนะฮะ อุ๊ย ตกอะตรงนี้นี่นี่ไงพี่เจอละ สูงไปนิดนึงฮะ เดี๋ยวขอ Advanced Glider ล่อนไปนะ ชิว นี่เลย โดดไปเลยฮะ ตามทางไปได้เลย อันนี้จะเป็นทางไปถ้ำคริสตัลนะครับ เป็นสถานที่ฟาร์มที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วนะ ตกปลาทีได้ อี เอ็กซ์ พี ตั้งห้าหมื่นนะ ไอปูดีเจก็ได้เงินเยอะด้วย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในคริสตัลเคฟแล้วนะ หรือว่าถ้ำคริสตัลนะครับ ไอ้น้ำเนี่ยอย่าตกเด็ดขาดนะ ตกแล้วตายเลยนะฮะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ พี่บอกตัวเองเนี่ยแหละ จึ๊บ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห จบ จบเลย จบเลย Advanced Glider Advanced Glider ไม่ทำงาน โอเค พี่ขอเวลาไปใหม่แป๊บหนึ่งฮะ ไป โอเค จากนั้นเนี่ย ให้เราเอาหิน Enchant Relic Chaotic สีดำนะครับ มาใส่ไว้ที่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีช่องใส่อยู่นะ Input ใส่ไปได้เลย ชุบ ได้ยินเสียงไหมฮะ มันเป็นเสียงประตูเปิดนะ มันจะมีประตูเปิดอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆไปนะ จึ๊บ เฮ้ย โอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบตกอะมันมืดมันมองไม่เห็นอะโอเค ตอนนี้พี่ก็ลงไปด้านล่างแล้วแล้วนะ ประตูมันจะเปิดนะ อันนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ โดดลงไปได้เลยฮะโอ้ย มาครั้งแรกเหมือนกันนะนี่ Underground Music Volume นะครับ ไหนดูหน่อยสิ สิ่งที่เรามา ไหนดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิ หลังจากที่เรามาถึงแล้วเนี่ย ก็มันจะมีห้องดนตรีอยู่เนาะ ให้เรามาพูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ พ่อหนุ่มเสื้อแดงเนาะ พูดคุยกับเขาไป Hi Hello เขาต้องการนี่ฮะ เห็นไหม Cat Catfish นะฮะ Catfish Catfish พี่บอกแล้วให้เราตกมาก่อนนะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ถ้าเราไม่ตก Catfish มาก่อนเนี่ย ทุกคนจะต้องเสียเวลาขึ้นไปข้างบน แล้วก็ลงมาอีกรอบ อันนี้คือวิธีง่ายๆนะครับ ตกมาก่อน จบเลย ไปที่พี่ส่งให้ดูนะ เห็นไหม เรียบร้อยครับ เราไม่ต้องเสียเวลาแล้วนะ จากนั้นก็พูดคุยไปได้เลยฮะ เขาจะคุยกับเราไปเรื่อยๆนะเองฮะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ตอนนี้เขาขอเรา ยี่สิบห้า ล้านนะครับ อันนี้เขาหลอกเรานะฮะ มันเป็นการเจรจาพูดคุยเนาะ จริงๆเขาต้องการแค่เจ็ดล้านห้านะครับ นี่ไง พี่มีเงินพอดีเลยเนาะ ซื้อ เจ็ดล้านห้า จัดไป เรียบร้อย พี่จ่ายไปแล้วนะ เจ็ดล้านห้าครับ ไหนดูของในตัวหน่อยซิว่าเบ็ดกีตาร์มันมาหรือยังนะฮะ เบ็ดกีตาร์ไหนเนาะ ไหนเนาะ นี่ไง พี่เจอแล้วครับ เบ็ดกีตาร์สีดำนะ ดูซะหน่อย นี่เท่ซะด้วยฮะ เท่มากเลยฮะ ไหนเรามาดูกันซะหน่อยนะว่าเบ็ดกีตาร์เนี่ย status มันดีหรือเปล่านะ อันนี้พี่ก็เพิ่งได้ครั้งแรกเลยนะครับ อะไรเนี่ย ว้าว roll speed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราไม่ต้องกดเช็คเลยนะ คือโยนปุ๊บได้ปลาปั๊บเลยนะ roll speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ luck ร้อยเจ็ดสิบห้า เยอะอยู่นะ control ทำไม ทำไม control มันลบอะลบ ศูนย์จุดสอง พี่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า อุ้ย Resilience Resilience หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อุ้ยยังเยอะเลยนะ โคตรนิ่งอะแล้วก็ max น้ำหนักเหรอครับ อันนี้มันเป็นตัวเลขนะ มันไม่ใช่ infinity นะ แต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะ ลบเจ็ดห้าเจ็ดอะไรเนี่ยแหละ มันมองไม่ชัดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่า status ดีเลยนะ สำหรับใครที่ได้เบสกีตาร์สีดำมาแล้วเนี่ย ยังตกปลาไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราจะต้องไป Enchant Relic ให้มันได้ Invisible ก่อนนะ เราถึงจะตกปลาได้นะครับ มันเป็น buff ที่ทำให้เราตกปลาได้ทุกที่เนาะ แล้วก็น้ำหนักไม่จำกัดด้วย มันจะต้องใช้หิน exotic เนาะซึ่งก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งฮะพี่ขอตัวทำก่อนแล้วกันนะครับ มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยฮะแต่ว่าทำแล้วเนี่ยคุ้มแน่นอนครับ เบ็ดนี้พี่ชอบนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ วันนี้ก็บ๊ายบายฮะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย